เช้านี้เรามาปังไปด้วยกันค่ะนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่ที่เจ้าแม่กวนอิมริมทะเลรีพัสเบย์ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จะมาแล้วนะคะ จองตั๋วทัวร์กันมาเยอะมากแต่ว่าวันนั้นฝนตกพายุเข้า นะคะ เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วแหละ ก็เลยไม่ได้มากันนะคะ วันนี้ก็ได้มา รู้ไหมว่าวันนี้พี่มาแก้บน พี่เคยมาขอพรนะคะ กับเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็บนด้วยสร้อยไข่มุกค่ะ วันนี้มาแก้บนโดยการนำสร้อยไข่มุกนะคะ และที่สำคัญคือสร้อยไข่มุกเส้นเนี้ยพี่ซื้อไว้ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว นะคะ ก็เอามาแก้บนค่ะ เพราะว่าเคยมาขอให้ออร่าริชโด่งดัง แล้วก็ขายดิบขายดีค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ พี่ก็มาแก้บนค่ะ แล้วก็ขอพรใหม่ค่ะ กับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ขอให้ธุรกิจออร่าริชนะคะของเรานะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยทำมาค้าขึ้นนะคะ ก็ได้ไหว้ทุกจุดเลยนะคะ ของเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่มาที่ฮ่องกงก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ ขอแล้วได้จริงๆค่ะ